การการกลับมาอีกครั้งของ ห้า นักร้องสาวระดับซุปเปอร์ดีว่าและนักร้องซุปเปอร์สตาร์เบิร์ดธงชัย แม็กอินไตในคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้ The Original Return แอมสวรักษ์ลีลาบุตรสรัญญาส่งเสริมสวัสดิ์ใหม่เจริญปุระ มาชา วัฒนพานิชคริสติน่า อากิล่า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์คอนเสิร์ตครั้งสำคัญ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด Impact Arena เมืองทองธานี จองบัตรได้แล้วที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม ไลฟ์ ดอท คอม
โอ้ย
หนึ่งคอนเสิร์ตนะครับที่พลาดไม่ได้เลยแล้วจะเกิดขึ้นในปีนี้และเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะก็คือคอนเสิร์ตขนนกกับดอกไม้
ครับ
The Original Return นั่นเองนะฮะ
ครับผม
ใช่แล้วครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้
ครับ
เป็นโอกาสดีๆสำหรับผู้ชมมากๆเลยเดียวนะฮะโดยเฉพาะที่แบบว่าเป็นรุ่นใหญ่อะที่
ครับ
อ่า
ได้กลับมาเจอกับอะไรดีๆอีกครั้งเมื่อเมื่อดูเมื่อตอนวัยรุ่น
ครับ อืม
นะฮะแล้วก็เป็นการเปิดโลกนะฮะของเขาเรียกว่าคนชมคอนเสิร์ตนะครับวัยรุ่นรุ่นใหม่ด้วยให้ได้รับรู้กันว่าเนี่ยณยุคนั้นเนี่ยเขา
ครับ
อืม
มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็กลายเป็นตำนานกลายเป็น reference นะฮะกลายเป็นต้นแบบ
คือเป็นเพลงที่แบบอยู่ในประวัติศาสตร์ของวงการเพลงไทยทุกเพลง
ครับ
ใช่เป็นไอดอลของศิลปินยุคต่อๆมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองครับ
ครับ ครับผม
นะฮะนี่ก็เป็นการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับเนี่ยอย่างที่คุยบอกไปก็เรียกว่าณยุคนั้น
ครับ ฮะ
ครับ
นะฮะกับการออกอัลบั้มขนนกกับดอกไม้ตอนนั้นเนี่ยนะฮะเป็น
อืม
Talk of the Town หรือว่าเป็นการสร้างคำว่า featuring มาจนถึงทุกวันนี้เลยก็ว่าได้
อืม
คือเป็นครั้งแรกที่มีคำ featuring อยู่ในวงการเพลงไทย
ใช่
คำว่า featuring ที่หมายถึงการที่นักร้องหรือศิลปินมากกว่าหนึ่งกลุ่มมาร่วมงานในเพลงเดียวกัน
ครับ
ถูกต้องนะครับแล้วก็แบ่งลายร้องที่ไม่ใช่การประสานนะฮะ
ครับผม
อ่าฮะ
เป็นการร้องแบบผัดกันเป็นเมนหลักอารมณ์ประมาณนี้
อ่าแบ่งท่อนกัน
คือเด่นทั้งสองฝ่าย
ใช่
ครับ
นะครับก็เรียกว่าสร้างปรากฏการณ์เยอะแยะมากมายนอกเหนือจากคนมาชมคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้นะแล้วเป็นการรวมตัวกันมีการแลกเพลงกันร้องนะฮะ
ครับผม
ฮะ
มีการรวมเพลงกันมีโอ้เยอะแยะเลยเดียวนำทีมมาโดยพี่เบิร์ดธงชัย
ครับ
ครับ
นะฮะมีห้าสาวดีว่าครับพี่แอมเสาวลักษณ์
พี่คริสติน่าอากีล่านะครับ
แน่ พี่ใหม่เจริญปุระ
พี่มาชาวัฒนพานิช
แล้วก็โอ้โหคนนี้ผมรักมากพี่ก้อยสรัญญา
ครับ
อ่า
คือผมผมโตมากับเสียงของพี่ก้อยสรัญญา
เจ้าของต้นฉบับอยากหยุดเวลา
ครับผม
ถูกต้องโอ้โหเพราะมากๆแล้วเพราะอีกเยอะเลยเดียว
ฮะ
นะฮะเนี่ยโดยภาพตัวอย่างจากครั้งนั้นเนาะประมาณปี
ครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
สองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับ อืม
โอ้โหกี่ปีนะ
เดี๋ยวนะปีนี้
ก็
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สี่แปด
เกือบยี่สิบแล้ว
สิบเก้า ปีที่แล้ว
เกือบยี่สิบปี
โอ้โห
สิบเก้าปีพอดีครับพี่
ครับผมคือวัยรุ่นนะยุคนั้นก็เป็นพ่อเป็นแม่คนนะยุคนี้ไปหมดแล้ว
โอ้โห
ครับ ใครยังไม่เป็นพ่อแสดงว่าขึ้นคานเรียบร้อยแล้วครับผม
ใช่นะฮะ
นะฮะ
แต่ว่า นี่คือรุ่นใหญ่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
เป็นคอนเสิร์ตที่แบบอยากให้ทุกคนไปดูครับเพราะว่า
อืม
ยิ่งยิ่งรุ่นใหญ่เขารวมตัวกันอย่างเงี้ยการ entertain อ่ะคือคุ้มคุ้มทุกบาททุกสตางค์แน่นอน
ครับ ครับ
ฮะ
คือเขาเก็บรายละเอียดทุกเม็ดแล้วเขาก็เล่นกับอารมณ์ของคนดูได้แบบว่าครบทุกรายละเอียดจริงๆครับ
ใช่ ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยห้ามพลาดเลยทีเดียวนี่เป็นคอนเสิร์ตแรกนะที่เราจะมาอัปเดตกันนะครับใน
ฮะ
ครับ
ช่วงต้นปีนี้นั่นเองคอนเสิร์ตนี้จะมีทั้งหมดสามรอบเนาะ
ครับ
ครับ
ใช่ครับมีวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับที่
นะฮะ
ครับ
ยี่สิบสอง แล้วก็ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะฮะที่ Impact Arena นะครับยังไงก็ตรงไปจองบัตรตอนนี้ครับที่
เหมือนเดิม
จี เอ็มเอ็ม
ใช่
Live แล้วก็ Thai Ticket Major ได้เลยนะฮะ
ใช่แล้วนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวคอนเสิร์ตแรกมาฝากกันนะครับ
ครับผม ครับเอาล่ะฮะ
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะ ต้องบอกว่าตะกี้เราเห็นไฮไลท์ไปแล้ว
อืม
นะครับกับศิลปินหน้าตาดีคนหนึ่งนะ
ครับพี่
ไปนั่งเหงาๆอยู่ในที่แสงสว่าง
ที่ ไม่ ไม่ ไม่เหงาสิพี่ ก็มีคนมาเยอะเหมือนกัน
เขาเรียกว่าเป็น Exclusive Live
บรรยากาศอบอุ่น เออ นะฮะ
Music นะ
กับคอนเสิร์ตอะไรนะฮะชื่ออะไรนะพี่ต้องบอกว่าชื่ออะไรนะ
ขลุ่ย Live at ดี เอ พี พี
อื
นะฮะ
อืม
ม
ก็คือเป็น
ครับ
ไลฟ์คอนเสิร์ตไม่ไม่อยากจะพูดว่าเป็นคอนเสิร์ตมันเป็นแบบว่าการเล่นดนตรีสดของผมนะครับที่
อ่า
Pop Up Store ของ ดี เอ พี พี จัดขึ้นที่สยามพารากอนนะครับเมื่อวันคริสต์มาสที่ผ่านมานี่เอง
นี่ ครับ
เป็นเขาเรียกว่าโชว์ประกอบการซื้อเสื้อผ้า
นะฮะ
ลงประมาณนี้ไหม
<laughs> ส่วนหนึ่งก็คืออ่ะอยากให้คนที่แบบว่ามาซื้อเสื้อผ้าเนี่ยได้สนุกสนานด้วยแล้วก็เป็นการที่อ่าให้ผมได้เจอกับคนที่ชื่นชอบเพลงของผม
อันนี้อันนี้
ก็มาเจอกันที่งานนี้
เล่นที่ไหนนะพี่
ที่สยามพารากอนครับ
โอ้โหสาวเพียบ
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ
ใช่คือต้องบอกว่าพารากอนนี่ถ้าถ้าไม่ดังจริงเขาไม่เอาไปนะพี่
อ่า
อืม
พูดจริง
อ๋อจริงเหรอ อ๋อจริงเหรอ
ผมนี่ได้เข้าไปร้องแค่ไม่กี่ครั้งเองจริง
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้โห
ๆคือถ้าไม่ดังจริงเนี่ย
ครับ
เอาง่ายๆว่าถ้าไม่ดังจริงสำหรับชาวแบบสยามนะเขาไม่ให้เข้าพี่จริงๆ
ฮะ ส
เออ
เขาไม่ให้เล่น
าธุครับขอให้คำที่รุจพูดทุกคำเป็นความจริง
เขาไม่เอามานะ ผมผมนี่จะเข้าผมผมจะเดินเข้าสยามที่ใดโดนยาม
ฮะ
ครับ
ไล่ไปประจำเลยไป เฮ้ย
<laughs> ห้ามเข้าไง
เขาบอกว่าเอาสัตว์เลี้ยงเข้ามา
เฮ้ย บอกอย่างนี้เลยเออ
ไม่เอาไม่ใหญ่
โอ้โหนี่หนักกว่าไม่ดังจริงอีก
แม่เออ อ่ะ
สะเทือนเลย
วันนี้นะครับเราก็มีภาพบรรยากาศงานที่ผมไปเล่นดนตรีสดที่
ครับ อ่า
ดี เอ พี พีครั้งนี้มาให้ชมกันนะฮะไปไปดูศิลปินหน้าใหม่
ครับ
นะครับว่าลีลาของผมจะเป็นยังไงครับ
ดีฮะลุยเลยฮะ
ส่งเข้าไปดูตัวเองเลยฮะไปชมกันเลยครับ